สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับวันนี้ก็ กลับมาพบนะครับกับผมเบส ธีระวัฒน์เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มา cover เพลงนะครับให้ฟังนะครับวันนี้เป็นผลงานเพลง ของหมั้นเป็นของขวัญนะครับผมเป็นเวอร์ชันของหน้ากากควายไทยนะครับก็เดี๋ยว อลองฟังเบิ่งแล้วกันครับผม เวอร์ชันที่รีมิกอ่าเขาเรียกว่า arrange ดนตรีใหม่นะครับเวอร์ชันใหม่ ขออนุญาตเจ้าของ ต้นฉบับด้วยนะครับขอขอบคุณเศร้าดนตรีมวลๆนะครับให้ได้ cover กันนะครับ มวลประมวลยังไงเดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันครับของหมั้นเป็นของขวัญเวอร์ชันหน้ากากควายไทยครับ ทาง ครับผม มีเสียงโขมือพร้อมนะครับ หากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อ้ายเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนพายก่อนลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้อ้ายบ่มีน้องยืน ส่งทาง เจ็บปานสิตายมื้อนี้ ย้อนอ้ายนี้ บ่มี สำคัญ ครับผม อ่าฝากติดตาม ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝาก ติชมด้วยนะครับ